กี่ซองเห็นผลชัดเจนครับผ่านอย.แล้วใช่ไหมครับ
ผ่านอย.แล้วค่ะ กี่ซองเห็นผลชัดเจนใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าถ้าคนที่ผิวดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความแตกต่างเราอาจจะไม่ได้รู้สึกเร็วเท่ากับคนที่แบบอย่างเช่นว่าอุ้ยมีปัญหาผิวอยู่แล้วก็ไม่เคยทานคอลลาเจนมาก่อน อย่างเช่นแบบ ผิวแบบผิวค่อนข้างกร้าน ผิวแห้งแต่งหน้าไม่ค่อยติดอย่างเงี้ย บางคนนะคะบอกเลยว่าแบบ 3-5 วันก็คือรู้สึกละค่ะ รู้สึกในการเปลี่ยนแปลงว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่แน่นอนว่าในแง่ของริ้วรอยอะค่ะ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย อาจจะแบบ1เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าริ้วรอยเล็กๆอย่างเงี้ยมันเริ่มตื้นขึ้น แต่อย่างแรกเลยภายใน1สัปดาห์เนี่ย สิ่งที่จะรู้สึกได้เลยคือผิวอะมันลื่นๆ มันเนียนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จับแล้วผิวมันชุ่มชื้นขึ้น